สมุทรปราการ
อืม
ซิตี้
อืม
ทีมนี้เป็นทีมงงๆเหมือนกัน
งง
บุกไปชนะ
แพ้บ้างชนะบ้างทีมสวิงมากอ่ะ
บุรีรัมย์ ไม่เสถียรเท่าไหร่ของมาซาทาดะอิชิอินะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะบุรีรัมย์
สวิงมากอืมอืม
3-1
แต่ชนะแบบรูปเกมที่ก็ชนะแต่รูปเกมสู้ไม่ได้อืมอ่ะ
ใช่ลูกเกมโดนโหมเข้าใส่
อืม
ก็สภาพทีมเนี่ยเสีย2ตัวกำลังจะเสียนะ2ตัวผู้เล่นคือ เจ้าแม็ก แบ็กซ้ายอ่ะ
อืม
ที่ไปอยู่กับท่าเรือแล้วโดนสมุทรปราการยืมไปเนี่ยก็
จรุรพัฒน์สัจธรรมโอ้โหจำได้
จตุรพัฒน์ธรรมใช่ ชื่อจำ
นานๆพี่จะจำได้ทีเพราะพี่ติดตามมาตั้งแต่สมัยอยู่ชัยนาท
ใช่นะครับ ใช่
เด็กคนนี้เก่งอืม
ก็ จตุรพัฒน์จะไปอยู่กับบุรีรัมย์
อืม
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ย เป็นณัฐพลมาลาพันธ์คนนี้สัญญาอยู่กับบุรีรัมย์
อืม
แต่ปล่อยมาให้สมุทรปราการยืม
อืมจะไปสุพรรณนะ
ใช่แล้วบุรีรัมย์เอากลับไปก่อนแล้วมาปล่อยยืมให้สุพรรณ
เออ อืม
คือเป็นนักเตะบุรีรัมย์ที่ไม่เคยเล่นให้บุรีรัมย์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมตอนนี้ไปสุพรรณนะครับก็เท่ากับว่าเสีย2ตัวไปแต่แทบไม่ส่งผลกับทีมชุดตัวจริงของอิชิอิใช่นะครับไม่ได้เป็นตัวหลัก
อืม อืม ไม่ได้ลง อืมอืมครับ ครับ
ก็สภาพทีมตัวเจ็บตัวแบนไม่มีนะครับสำหรับอิชิอิค่อนข้างพร้อมสมบูรณ์
อืม
ก็ระบบ 4-4-2 หลักๆไม่ให้ตายยังไงก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ
ฮะ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจริงๆ
ไม่เปลี่ยนยึดอย่างนี้จริงๆนะครับก็
เออไม่เปลี่ยนจริง
แต่เขาก็อันนี้เขาชนะบุรีรัมย์มาเขาจะมีเหตุผลอะไรให้เปลี่ยนใช่ไหมนะครับก็
อืม อืมอืมไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
นำโดยเจริญศักดิ์วงกรนะครับธีรพลเยาะเย้ย พีระดลฉ่ำรัศมี มีใครกระพวกอาริซาริโฟวิชบารอตทาเดลี่ก็เต็มๆหลักๆหน้าเดิมๆนะครับสำหรับสมุทรปราการก็เกมนี้จะเปิดสนามการเคหะบางพลีนะครับเจอกับฉลามชล
อืมชุดใหญ่ อืม อืม
ชลบุรี FC ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
เอออันนี้ก็เหมือนกัน คือเหมือนกันสวิงเหมือนกัน
ใช่
สวิงเหมือนกันดีก็ดีใจหายไม่ดีก็หน้ามืดเหมือนกัน
นะละ ล่าสุด แพ้ท่าเรือไปคาบ้านนะครับ
อ่า ครับ
มันมากวันนั้นไปดูที่สนาม
อืม
ก็ สภาพทีมนะครับไม่มีธีรพงษ์เดียแหมแต่ว่าชลบุรีเนี่ยเหมือนกำลังจะได้นักเตะตัวใหม่2คนนี้ต่อสัญญานะครับ
อืม
พานุพงษ์พลซากับ
นักเตะตัวใหม่อ่ะเป็นข่าวแล้วกันแต่ว่าไม่ได้ลงนักเตะตัวใหม่มีใครคิดว่าจะได้
ใช่ ยัง ก็สำหรับชลบุรีนะครับตัวใหม่เนี่ยมาแล้วก็คือกำลังจะมานะกำลังจะปิดดีลชื่อว่า จูเนียร์เอลสตอร์นะครับเป็นกองหลังลูกครึ่งมาเลสวีเดนของสโมสรยะโฮ
โควต้าอาเซียน
อาเซียน
อื
ใช่เพราะว่าชาลีเดมูก้าหมดสัญญาแล้วก็เขาไม่ต่อ
ม
กองหลังฟิลิปปินส์คนเดิมก็เหมือนว่าแทนตำแหน่งต่อตำแหน่งไปเลย
อืม อืมอืมอืม ครับ
นะครับหลักๆก็ประมาณนี้ชลบุรีไม่ได้เสริมทัพอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็นี่แหละตัวหลักๆก็สภาพทีมกฤษดากาแมนโดนแบนเพราะโดนใบแดงแล้วเจอท่าเรือ
อืม อ่า
ก็นั่นแหละอาจจะส่งผลเหมือนกันตรงกลางนะครับอาจจะต้องเข็นคูชิดะไหวเปล่าก็ไม่รู้
ครับ อืมอ่ะต้องไหว
เจอสมุทรปราการนะญี่ปุ่นไปอ่านไปฟังภาษาญี่ปุ่นหน่อย
อืม อืม อืม
นะครับก็เพราะธีรพงษ์เดียมแห่ก็ปล่อยไปแล้ว
อืม
นะครับหลังๆชลบุรีมักจะใช้ นิรันดร์มีมาก
อืม
แล้วก็ไอกองหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนน่ะ
อืม
แล้วก็ทำผลงานได้ดีทำให้เดมูก้า
อืม
ไม่จำเป็นอีกต่อไป
นี่มันมีมาก
ใช่นะครับก็
จริงๆปั้นดีๆเดี๋ยวคนนี้ก็มีทีมชาติไทยนะ
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นะผมว่าเล่นดีนะ
ปั้นดีๆ
ใช่
ปั้นดีๆนะแต่มันดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยเป็นสม่ำเสมอเออ
จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่า
เออปั้นดีๆใช้ได้นะเพราะว่าเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งด้วย
ใช่
แล้วก็แข็งแรงด้วย
ใช่
น่าจะปั้นดีๆ
นะครับก็นั่นแหละนะครับต้องรอดูว่าโค้ชเตี้ยจะจับทีมอย่างไร
อ๋อ เขาบอกโค้ชธงใจเย็นไม่ตัวใหม่เสียงดีแล้วอ่ะโอเคโอ้ยเสียงดังแล้วเสียงดังแล้วอ่ะโอเคโอเค
มันอาจจะดีเกินไปใช่ป่ะ ขอไปด้วยขอไปด้วย
โอเคโอเคอ่ะอ่ะต่อต่อต่อ
เบาๆเบาๆนะครับก็ชลบุรีก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะส่งใครแทนกฤษดากาแมนแล้วจะเล่นแบบไหน
อืม อืม
นะครับไอเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดีอีกหนึ่งคนน่ะ ที่มากับฉัตรมงคลน่ะ ชานรงค์พรหมศรีแก้ว
อืม
น้องหนึ่งโคตรดีเลยตัวนี้ผมว่าไปดูมา
ไปดูมาใช่ไหม อืมอืม
คือ ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วมันยังเล่น King Power ครับอยู่เลยไอชานรงค์พรหมศรีแก้วกับไอฉัตรมงคลเนี่ยทุกวันนี้ก็คือ
อืม อืมอืม อืม
มาเล่นเป็นตัวจริงชลบุรีไปแล้ว
อืมอืม
นะครับเด็กพวกนี้มีของก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่น่าจะสนุกสำหรับเกมนี้ผมว่าสู้กันสูสีนะ
อืม อ่ะให้ต้นวิเคราะห์คู่นี้เพราะพี่ดูว่าสูสีจัง
คู่นี้บอลโอ้โหแล้วให้ผมวิเคราะห์บอลอิชิอิไปดูมายังงง
เอาแค่ผลแล้วกัน
ใช่ไหม
อืม
ผลเนี่ยผมมองว่าสถานการณ์อิชิอิอ่ะมันต้องการที่จะเปิดเกมบุกคือเขามองว่าชลบุรีมาตอนนี้ มันไม่ได้เป็นทีมใหญ่กว่าเขาไง
ไม่ใหญ่กว่า
ใช่ไหมก็มี
ก็ด้วยสควอตของทีมก็ไม่ได้ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ใช่ มีโอกาสกดได้ผมว่าสมุทรปราการมองถึงชนะ
แน่นอนอิชิอิต้องเอาถึงชนะ
ต้องเอาถึงชนะใช่โจทย์
ต้องเอาถึงชนะแต่จะได้หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าไอ้โจทย์ที่เขาต้องเอาถึงชนะนี่แหละมันจะทำให้พวกเขาเจ็บตัวผมมองอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ตัวบนเฮริสันไคออนก็กลับมาแล้วไง
อืม อืม อืมเจอ
ได้พักด้วย
เหมือนกันนะสมุทรปราการนะ จะเล่นได้ดีผลงานได้ดีเหมือนเจอทีมใหญ่
อืม
เหมือนก็เจอบีจีก็เล่นดี
ใช่เจอบุรีรัมย์เล่นดี
เจอ เล่นดีเจอทีมระดับเดียวกันไม่ดีทั้งนั้นนะ
ชนะสุโขทัยด้วย
เออเจอทุกท่านในบ้านก็โอเค
ใช่ไหม ใช่
แต่อะในบ้านต้นว่าไง
ถ้าต้นว่า เสมอ
เออ
ต้นว่าชลบุรีตื้อได้
ชลบุรีก็แท็กติกไม่ธรรมดา
ใช่ชลบุรีก็ผมว่า
มีโอกาสเสมอสูงจริง
ใช่ได้อยู่แหละชลบุรี
มีโอกาสเสมอสูง อืม
นะครับก็ต้องรอดูสำหรับคู่นี้นะครับก็สมุทรปราการเจอชลบุรี
ครับ อืม
วันเสาร์นี้นะครับอีกหนึ่งคู่วันเสาร์แล้วกันนะครับให้จบเป็นวันๆไปนะครับคู่นี้
ครับ แม่เขาบอกว่า เขาจงวิเคราะห์อะไรตรงข้ามตลอดตรงข้ามได้ก็ดีฟังตรงข้ามเลย
อ๋อ สวนได้นะเอาจริงสวนได้นะถ้าทำให้คุณ
สวนเลยสวนเลย
happy คุณเชิญเลยนะ
สวน
สวนได้สวนได้
อ่ะโอเค
อ่ะไหม